ยอดเอาแบบเนี้ย
ชอบไหม นี่ยังเลือกชุดไม่ได้อีกเหรอแก้มคราวก่อนเนี่ยคุณบอกว่าไม่ชอบชุดแบบสมัยใหม่ผมก็เลยหาชุดไทยร่วมสมัยมาให้ตกลงชอบชุดไหนบ้างไหม
ก็ชอบหลายชุดอะยอด แต่ยังเลือกไม่ได้เลยอะ แก้มแต่งงานแค่ครั้งเดียวนะยอด ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองสิ
เหมือนที่เลือกเขาใช่ปะ
หวานจนเลี่ยนเลย
ในเมื่อพี่แก้มเลือกพี่ยอดแล้ว ฉันก็จะเคารพในการตัดสินใจของพี่แก้มนะ แต่ถ้าวันใดที่พี่ยอดทำให้พี่แก้มเสียน้ำตาและเสียใจนะ ตาย
โอ้โห
นี่ คุณแก้มกับยอดเนี่ยกำลังจะมีชีวิตคู่ด้วยกัน แล้วเขากับตัวเองเนี่ยเมื่อไหร่จะลงเอยกันสักทีล่ะ
เขากับตัวเองฝันไปเถอะอย่าง ฉันไม่มีวันลงเอยกับนายหรอก แต่ถ้าส่งนายลงโรงอะแน่นอน
โอ้โห ใจร้าย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคนที่ใจร้ายแบบคุณน่ะให้กลายเป็นนางฟ้าที่ใจดีให้ได้เลย